กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็จะสอนโหลดเกม Minecraft 1.5.1 Pixelmon มอนมอนมอน นะครับ หลังจากคลิปเก่าที่ผมทำไปนะครับ มันเล่นไม่ได้ครับ ผมจะมา สอนโหลด 1.5.1 แทนนะครับ เพราะว่ามันเล่นได้นะครับ ก็สำหรับใครไม่มี Minecraft Pixelmon นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ได้ลิงก์ description เลย ก็ไปดูกันเลยครับเว็บ นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะให้ใต้ description ไว้เลยนะครับ อันนี้ของผมมันเข้าไว้แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะให้อันนี้ครับจะได้ไม่ต้องกดเข้าอะไรนะครับ หน้านี้ก็ปิดไป ก็กด ดาวน์โหลดไปตรงนี้เลยครับ สีเขียวนะครับ กดไปปั๊บโหลดเสร็จปั๊บ เข้าไปในไฟล์ ก็จะได้นี่มานะครับ 1.5.1 Minecraft Pixelmon นะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะมีให้ setup นะครับ กดต่อไปนะครับ กดต่อไปอีกนะครับ อันนี้ก็ให้เลือกอันที่หนึ่งนะครับ ก็ กดต่อไปอีก อันนี้ก็เลือกไดร์ที่คุณอยากเซฟไว้นะครับ ก็ผมเซฟไว้ได้ C ผมแนะนำครับ ให้เลือกไดร์ของคุณเลยครับ ไม่งั้นคุณจะไม่รู้นะครับว่าเข้าเกมตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นหน้าเดสก์ท็อปให้นะครับ มันจะให้เข้าไปหาในไฟล์นะครับ ผมเลือกไว้ในงานภาษาคง ปั๊บ กดต่อไปอีกนะครับกดเริ่มเลยครับ รอแป๊บพอเสร็จนะครับ มันก็ไม่ขึ้นตามที่ผมบอกนะครับ ส่วนใครสงสัยบอกว่ามันขึ้นนะพี่อันนี้ ก็ตามจริงไม่ขึ้นหรอกครับ ผมลากมาใส่นะครับ ลากมาใส่หน้าเดสก์ท็อปก็เข้าในไฟล์ และเข้าไปที่ จุดที่คุณเซฟ Minecraft ไว้นะครับ ที่ setup อันนี้ไว้นะครับ กดเข้าไป ก็มีเสียงอะไรขออภัยครับ นี่ครับ ที่ผมลากไป กดเข้าเล่นได้เลยครับ เนี่ยเข้าให้ดู กดเข้าไป กดนี่ enter game รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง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  ก็เดี๋ยวผมสร้างโลกใหม่ แต่คุณยังงงนะครับว่าเข้ามามันเป็นอะไร นี่ครับเข้ามาคุณก็แปลกใจนะครับว่ามันให้เลือกอะไรครับ คือมันให้เลือกตัวโปเกมอนตัวหนึ่งครับ ผมเลือกชาแมนเดอร์เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นข้างๆให้เลยนะครับ ก็หาโหลดอะไรกัน หาเล่นอะไรกันไป นี่ครับโปเกมอน ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ นะครับ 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 บ๊ายบาย